สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมนะฮะใน วี วาย Gamer Channel วันนี้ก็พบกับเกมเศรษฐี เป็น part ที่ สาม สี่ มั้ง part สี่มั้งโอเคก็ ผมก็ลืม ผมก็ลืมกันนะฮะ โอเค วันนี้ก็จะมาแข่งขันนั่นเองนะฮะ ตอนนี้มีเป็นอีเวนท์ที่เครื่องรางใหม่นะฮะ โอเค ก่อนที่จะรับชมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ตอนนี้ทำไมไม่ขึ้นชื่อเพื่อนวะ มันศูนย์แต้ม ช่างมัน โอเคนะ อีเวนต์นี่คืออีเวนต์เครื่องรางนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลย เอา โอเคนะ อีเวนต์นี้นั่นเองนะครับ เออเอาเป็น A บวกก็ได้ นะ เป็นอีเวนต์นี่ก็คืออีเวนต์ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เขามีเป็นชิ้นส่วนคัมภีร์ประกาศสิทธิ์นี่คือเราเมื่อเราเดินผ่านผู้เล่นคนอื่นเราก็สามารถได้เงินนะ หรือได้เงินนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ก็อะไรวะ ลืมแล้ววะ ช่างแม่งอะ ไม่พูดละ โอเค ผมก็ได้ตัวนี้มาสองอัน ในวันนี้ แล้วก็เอามาอัพเป็นตัวนี้ อัพต่อฮะ โอเค วิธีรวมให้ได้ตัวนี้นะฮะ คัมภีร์มันประกาศสิทธิ์ก็คือเอาคัมภีร์มันประกาศสิทธิ์ A บวก ประกาศสิทธิ์ใช่หรือเปล่า เออ A บวก แล้ว A บวก บวกเจ็ด แล้วก็ข้างอะไรก็ได้บวกเจ็ดอีกอันหนึ่ง ก็จะได้เป็นคัมภีร์มันประกาศสิทธิ์ แล้วก็ถ้าอยากได้เป็นอะไรวะ ลืมแล้วอ่ะ เออ ก็ไปหาดูเองนะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ มีตังค์อยู่สี่แสนหนึ่งให้ตายเหอะโรบิน โอเคครับ เริ่มเลย โอเค ป้องกันเสร็จแล้ว ป้องกันได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครั้งแล้วก็จะได้เงินทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พัน กับคริสตัลสิบอันนะ โอเค รับเงินแป๊บดิ โอ้ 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 เฮ้ย ใครนินทาวะ โอเคเริ่มเลย เอาเป็น แผนที่สมรภูมินักรบไม่เอาเอาเลยดีกว่า แผนที่นี้ยิ่งเล่นไม่เก่งอยู่ แพ้หรือชนะก็ขออภัยอย่าว่ากันนะฮะ เพราะว่าของผมมันก็ไม่เก่งอะไรมากนะฮะ เราต้องเอานางฟ้าไปนะ เพราะเราแคสเราจะแพ้ไม่ได้ ไม่ใช่ตายเหรอโรบิน โอ้โห รอก่อนรอก่อนไปหนึ่งโอเค จะพร้อมแล้วโอเคครับ คุณ เริ่มเกม มาดูกันโอ้โหครับเจอ เอส ยี่สิบห้า เดี๋ยวกูจะแพ้ เอส ยี่สิบห้าแล้วเนี่ยโอ้โอ้ไม่ไม่ จะ เราใช้กูคีตั้งแต่เริ่มต้นเลย เนี่ยเครื่องรางประกาศสีดอกมาละ โอ้ย สายหูฟังเป็นไรวะ เปิดบ้าอะไรอยู่เนี่ย โอเคนะครับ เราจะชนะคูณห้าเลยไหม เอาคูณห้าเลยไหม นี่ไงห้าจริงๆเลยกู ยานนี้แม่ง เหาะขึ้นมายิงเฉยๆเนี่ยนะ ไม่ค่อยดีเลย อือเลเวลสิบสองโหดร้ายแต่ว่า โอ้โห เขาจะโจมตีหรือว่าจะอะไร อุตะ โอ้ เกือบเน่าอะ โอ้โห เกือบเน่าเลย กูเอาสิบเอ็ดก่อนแล้วกันล่ะ ใจดี สิบเอ็ดพ่อหนึ่งตรงนั้น โอ้โห แต่หา นี่เขาก็จะมายึดฐานทัพเรา นั่นไง ว่าแล้ว มันจะได้สองไหมนี่ เออ สองคูณสี่ สองคูณสอง แต่พูดผิด อือหือ เขาโจมตีอีกแล้ว กูตายแน่ กูตายแน่ กูแพ้ เอ ยี่สิบห้า โอ้โห ไม่น่าเลือกด่านนี้เลย กูพูดจริง โอเค โจมตี ทุกหน่วยพร้อม กระหน่ำยิงกันแล้ววะ เหลือเราเขาอีก อื้อหือ ได้ดับเบิลดี อย่าให้ตกฐานทัพเขาเลยกันนะครับ โอ้ มีหมวกกันน็อกไหม ไม่มี โอ้โห ตายแน่กู โอ้โห อุ้ย โอ้โห รอตาย โอ้ย รอตาย รอตาย อุ้ย อื้อหือ เสียวสันหลังวาบครับ กูยึดมึงละ ทำไมไม่บินเนาะ ไปบินดิ อย่านะ อย่านะ คราวนี้ขอนะครับ อย่าเถอะครับ อย่า บอกลาเลยเลยครับ ผมแพ้ เอส ยี่สิบห้า สุดยอด เอ้า ยังไม่ตายเฉย โอ้โห กูรอดได้ไงวะเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องมาเยี่ยมเลย กูชนะกล่องเดี๋ยวนี้แหละ มึงมานี่มา โอเค โอ้โห ยังพอพลังชีวิตไปได้ เก้าเก้าเก้า โอเค ชนะคุณให้ได้แล้ว โอ้โห โอ้โห รอตาย รอตาย อ้าว ตายหาคุกกี้หมด เจ็ด อู้สัตว์เอ้ย เจ็ดแปด อืม เกือบแล้ว อย่านะ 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 โอ้โห รอตาย โอ้โห สี่ มีเกาะเดียวเอง เตียวเซียนทำงานสิครับ โอ้โห รอดไปอีกครั้ง ทำเพลงเนี่ยทำงานดีนะ แต่ก็อยากบินมากเลย เตียวเซียนยา โอ้โห รอดไปอีกครั้งหนึ่ง เป็นไปได้ ผมสุดยอดมาก ขอสิบไม่ก็สิบ โอ้โห รอดแล้วเว้ย แต่เขาไม่ชิงสุกก่อนหามนะฮะ โอ้ย รอด ชนะ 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 นึกว่าจะแพ้แล้วสิ โอ้โห ชนะแล้วครับ โอ้ นึกว่าจะแพ้ ชนะจนได้นะฮะ โอเคนะครับ สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย ฝันดีนะครับ